สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคุณอัษฎางค์ ยมนาคนะครับได้เขียนข้อมูลเอาไว้บน Facebook เอ็ดดี้อัษฎางค์ ยมนาคซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านนายโรเบิร์ตเอฟโกเดคเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่ที่มีการเข้าไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐแล้วก็มีการไปพาดพิงเนี่ยถึงประเทศไทยเนี่ยหลายเรื่องหลายประเด็นซึ่งหลายฝ่ายนั้นมองว่าทางด้านโรเบิร์ตเอฟโกเดคนั้นกำลังแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยแม้ว่ายังไม่ได้มาประจำการที่ประเทศไทยในเวลานี้ก็ตาม ประเด็นหนึ่งที่คนไทยนั้นให้ความสนใจก็คือประเด็นเกี่ยวกับมาตรา 112 นะครับซึ่งคุณอัษฎางค์ ยมนาคนั้นได้เขียนเอาไว้เนี่ยบน Facebook แบบนี้บอกว่าความพยายามในการทำให้การละเมิดกฎหมายเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของฝ่ายที่เรียกตนว่าฝ่ายปฏิรูปข่าวที่นายโรเบิร์ตเอฟโกเดคเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการต่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐไม่มีประเด็นมาตรา 112 แต่อย่างใดแต่ที่เกิดประเด็นขึ้นนั้นเกิดมาจากการตีไข่ใส่ซีอิ๊วน้ำปลาของพวกที่ต่อต้านมาตรา 112 และเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีที่ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวกล่าวคือฝ่ายที่ต่อต้านมาตรา 112 และสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ตีปีกฮึกเหิมว่าอเมริกาแสดงท่าทีเข้าข้างพวกตนส่วนฝ่ายที่จงรักภักดีก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าสหรัฐก้าวก่ายซึ่งข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากวงในว่าไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่การบิดเบือนสาระสำคัญของถ้อยคำของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยของฝ่ายปฏิปักษ์กษัตริย์นิยมเท่านั้น ท่านทูตโกเด็กเนี่ยกล่าวเพียงว่าสหรัฐเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราและสหรัฐเข้าใจดีว่าคนไทยเทิดทูนราชวงศ์เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องสำคัญและผมเน้นย้ำทั้งต่อสาธารณะและโดยส่วนตัวถึงความสำคัญในการให้ประโยชน์ ให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีโดยปราศจากการข่มขู่ว่าจะจับกุม คุณอัษฎางค์ ยมนาคนั้นบอกว่าจะเห็นได้ว่าท่านทูตเกริ่นมาตั้งแต่ต้นว่าสหรัฐเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยและสหรัฐเข้าใจดีว่าคนไทยเทิดทูนราชวงศ์ดังนั้นในเมื่อคนไทยเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วจะมีเหตุผลใดที่คนไทยจะใช้ความมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพื่อทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางเดียวกันจะมีเหตุผลใดที่รัฐหรือสถาบันพระมหากษัตริย์จะข่มขู่ว่าจะจับกุมคนไทยซึ่งเทิดทูนสถาบันยิ่งไปกว่านั้นสหรัฐอเมริกาได้ชื่อว่าเป็นประเทศผู้นำของโลกเสรีนิยมซึ่งสนับสนุนให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีภายใต้กรอบกฎหมายโดยปราศจากการข่มขู่ว่าจะจับกุมทุกประเทศในโลกล้วนมีกฎหมายปกป้องประมุขหรือผู้นำแห่งรัฐและมาตรา 112 ก็เป็นกฎหมายปกครองสถาบัน เป็นกฎหมายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นประมุขแห่งรัฐ มาตรา 112 ก็เหมือนกับกฎหมายอาญาทั่วไปไม่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้คือมีความพยายามในการยั่วยุรัฐบาลเพื่อหวังสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยการฝ่าฝืนและละเมิดกฎหมายนี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณอัษฎางค์ยมนาคนั้นเนี่ยครับได้มีการเขียนชี้แจงกรณีโรเบิร์ต เอฟ โกเดคนะครับเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับโรเบิร์ต เอฟ โกเดคนั้นก็คือกรณีที่ต้องการมาทำให้ไทยกับเมียนมานั้นเนี่ยมีความขัดแย้งตรงนั้นแหละน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งดังนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับในวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ครับ